ผลงาน โอ้โห สวยมากเลย โอ้ย หน้าต่างสวยจังเลยนะตา
เออ ก็ดี เขาทำให้สวย ทาสียังทันรถนั่นเอง
โอ้ย หลังใหญ่จังเลย
เขาปิด ครับ นี่มาเบิ่งข้างใน
เปิดได้เหรอตา เข้าไปดูข้างในกัน
แล้วก็นี่เข้านี่ปลาปิ้น ให้เอาน้ำ เอาเห็นว่าเอาน้ำใส่ให้มันเปียกให้มันแน่น อยู่ในมาปูเทนี้เลย ประเทศลาดปูน มีปูนเหลือ นี่บันไดเพิ่น
ว้าว
เปิดไฟหน่อยค่ะ
เปิดไฟหน่อย
นี่บันได บันไดคือเก่าเด้อ บันไดเพิ่นกินใส่หรอก เพิ่นว่า เพิ่นเห็นว่าเหยียบไปมันลุบลง เพราะว่ามันทันแน่นดี อันนี้บอกให้ตัดทิ้งเด้อ ผมก็ตัดดอกที่ได้มันตีไว้ซื่อ แต่ท่านแรกเลย เดี๋ยวจะได้อีก วันรุ่นมากเลย ตีกันเข้ามาตีตรงนี้ได้ เดี๋ยวสิหาสายไฟ มาตัดทิ้งอยู่หั่น นี่ที่ปูนมันตัดกระเบื้องขึ้นเลย เด้อ
โอ้สีประตูสวยมากเลย
เห็นว่าเอาน้ำใส่ไปจ้ะ
เออมันเป็นเนาะ
ฮะ
ยังหยาบหยาบนะ
ไอ้
ยังหยาบหยาบหยาบ
ไอ้เยี่ยม ดิ้นบ่
เนี่ยตอนแรกว่าจะให้เขาแต่งอย่างนี้เลยนะคะ ตอนแรกว่าจะให้เขาก่อตรงนี้ติดไอ้ที่มัน
มันไปเต้นอยู่บนแน่
บานขัดจะมอนี่
เออ
บานขัดจะมอนี่
ก็ได้
ที่ชอบยังไงบานขัดมาขัดจะทำไมที่นี่
น่ะ
เหมือนฝนมันสาดเปล่า
คนมันสาดบอกมันเย็บมากอันกินบานลายจอย
หรือแม่นสีดน้ำถือ
ก็บอก
ติดน้ำเนาะ
นั่นมันจะได้ที่ไหนเพราะว่ามัน
สีดน้ำถือซื่อๆบ่
ติดเขาว่าได้ก็ว่าอัดได้แต่คน
มันเจ็ดอัดบ่
มันอัดที่เขาบอกเขาไม่ได้มาไก่ให้แต่ถ้ายายกับวิรุธนี่มาดูเลย ให้เราพ้นจากมามันจิตงานตรงนั้น ประเทศดีๆคนที่ใจจะมาติดเท
เออเราเธอเต้นนะอันนี้เราเต้นเนาะเพราะว่ายิงกัดเราเลยยืนอยู่เรื่องตัว
แต่ก่อนมันเอาตามเตียงนี่เลยเอาเดี๋ยวได้ยกอีก
เออ ยังมาแล้วตามใจจะขอความเลย ลูกเหมือนกันนะ ตาม นี้เลย ประมาณนี้จะบอก ถ้าต่อตรงนี้นะ
ที่นั่งหาแต่ผ้าม่านไว้
ที่ได้ มาใส่ข้างมันก็ต้อง
ผ้าม่านปั๊บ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 
ใส่ตู้มา
ยายทำอะไร